เร็วๆถ่ายรูปเร็วติดลูกเลย
ลังมาก็เปิดแล้วจ้า ได้อะไรกันบ้าง 15 ชิ้น กล่อง 1 ถาดโดเรมอน 2 3 เก้าอี้ก็มาว่ะ <laughs> 4 อะไรเนี่ย เมนทอสโฟมล้างหน้า 5 ชุดมีด
กินสิเฮ้ย
พอดีเลย
6
แม่เป็นไงบ้าง
ครัว
ฟังนะฉันอยากขอโทษเรื่องเมื่อวานนี้ฉันเสียใจจริงๆ
กล่องซานริโอ 7
เครื่องครีมเหรอ
โอเคฟังนะฉันรู้มันฟัง ดูไม่จริงใจเพราะฉันเป็นคนอังกฤษ
Hand and Body Foaming สูตรอาบน้ำและล้างมือ
และอารมณ์ของฉันก็เลยเหมือนสโคน
เท่าไหร่วะ
อะไรนะ สโคนขนมที่คล้ายกับบิสกิตแห้งของอังกฤษที่คนชอบกินน่ะ
7 4 5
ใช่มันออกอย่างนั้นแต่ถ้ามันออกอย่างนั้นดูกัก
6 7
แต่ฉันอยากจะบอกว่าฉันเสียใจจริงๆ
ผ้าห่มก็มา
และหวังว่าจะเข้าใจฉัน
เฟซชิล
8 แก้วเขย่าพิมลี่ 9 ถุงเท้า
ฉันควรจะไปถึง ฉันต้องไปไดผมก่อน
10 สเปรย์
ฉันถึงจะไปถึงอแมนด้า
โอเคแต่
11
นี่นายก็จ่ายเงินคืนฉัน แล้วเจอกันนะ
กางเกงใน
ใครคืออแมนด้า
พอดีเลย
นี่นางเอกฉันคือตอนนี้กวนซาวินี่เรากำลังทำหนังจูเดเฟียเป็นหนังสั้นที่เราตั้งชื่อเลือดสาดสยอง
12 น้ำหอม 13
ซึ่งฉันคิดว่าน่าจะชื่อว่าฝนสีเลือดเพราะจริงๆเลือดตกเพราะฝนเลือดไม่ได้
ซ้ำ
แต่พวก SC ซาวินี่ไม่มีใครแคร์หรอกเลยเป็น
14 อะไรวะ
เรื่องสาดสยองสรุปว่าอีเดนแสดงนำ
อีเดน
ใช่จริงๆแล้วเขามีความสามารถเวลาไม่เอาแต่ใจจนดูดพลังฉันไปหมด
ไม่รู้อะไรอ่ะ
เฮ้เอางี้ไหมถ้าสนใจไปจอยที่กองเราได้แล้วฉันอาจะได้ขอโทษเธอให้ถูกต้อง
มันคืออะไรก่อน ได้สี่อันอ่ะ
ฉันจะทานน้ำสมูทตี้ด้วย
14
และรับรองที่กองจะไม่มีอะไรน่ากลัวจริงๆนอกจากความหลงตัวเองของอี
นับได้14 หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด
ขอโทษครับคุณนาย
แปด เก้า
ใช่ไหม
10 11 12 13 14 14จ้า
ผมโจ รับเกียรติ ผมโจริชเวย์หัวหน้า